5 ร้านเด็ดญาจางเวียดนามปักหมุดตามไปให้ได้เพราะญาจางเที่ยวง่ายของกินดีเลิศเที่ยวเวียดนามกับแอร์เอเชียดีเลยไม่
เพราะ
delay บินคุ้มตรงเวลาเที่ยวได้ตาม plan แน่นอนค่ะทริปสั้นๆในการเที่ยวญาจางนะคะ 3 วัน 2 คืน ลาวันเดียวก็เที่ยวได้แล้วร้านแรกเป็นพิซซ่าเจ้าดังของเวียดนามค่ะพิซซ่า
แล้ว
4P เป็นร้านพิซซ่าที่vision ดีมาก The World Smile for Peace ได้ยินแบบนี้ต้องตามไปกินแล้วค่ะ
Make ได้
แป้งดีชีสดีเครื่องเต็มแบบนี้ละค่ะที่แจ่มชอบ
แบบ
มายาจางต้องกิน lobster ถูกต้องไหมคะ ร้านนี้ชื่อตามนี้นะ เป็นกุ้งมังกรนึ่งแล้วก็ย่างเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีในร้านอาหารจะกิโลละประมาณ
ถ้า
2,000 แต่ร้านหาบแบบนี้จะถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่ง ให้ทุกคนเลือกที่หนวดแบบจะไม่หลุดออกจากตัว แล้วก็ตาใสๆได้ของสดๆกินแล้วราคาดีมาเที่ยวยาจางต้องมากินอาหารขึ้นชื่อค่ะ
ใส ด้วย
ก็คือขนมครกเวียดนามแป้งรองพื้นนะคะ
จะเท
แล้วก็ใส่ไข่ลงไปตามด้วยซีฟู้ดต่างๆความเป็นเมืองซีฟู้ดอยู่แล้วเนาะซีฟู้ดเขาสดฉ่ำมากนี้ตกคนละ100นิดๆไปเป็นร้านหอยแล้วก็อาหารทะเลต่างๆ
ด้วย มื้อ ตอบ
เมนูนี้กินแล้วว้าวมากต้องสั่งตามนะคะเคยกินที่ไหนมาก่อน
ไม่
ร้านนี้มีหอยหลากหลายและบอกเลยว่าราคาดีกว่าร้านอื่น เราไปยาจางรอบนี้นะคะ ไปกัน 8 คนสั่งอาหารมาแบบเต็มโต๊ะแบบจุกมาก
สั่ง
แล้วแบบตกคนละ140ที่สำคัญนะทุกคนเจ้าของร้านใจดีน่ารักเอาผลไม้มาแจกลูกค้าทุกวัน ร้านนี้เราไป 2 วันติดอะมาเวียดนามทั้งทีต้องกินเฝอตามนี้นะคะ
ชื่อ
เป็นเฝอที่แบบมีเนื้อล้วนใครไม่กินเนื้อก็ปัดผ่านร้านนี้เลยค่ะร้านนี้ขายเป็นแบบถ้วยด้วยนะคะ
ใคร ร้าน
แต่ว่ามากันหลายคนก็จะดีหน่อยค่ะ สั่งเป็นแบบหม้อไฟเขาไม่เหมือนที่อื่นเป็นเส้นแบนๆคล้ายๆเส้นใหญ่บ้านเราแต่ไม่ใช่แป้งมัน
เส้น ฟิล
แล้วบอกเลยว่าเนื้อลายเขานะสั่งเพิ่มได้กรุบฉ่ำแล้วสดมากมื้อนี้ที่จริงกินเยอะมากนะหมด
เนื้อ มื้อ
800 กว่าๆไปกันหลายคนหน่อยนะคะ ตกคนละ100กว่าบาทเองหมุดครบแล้วนะคะ
ปัก
รีบกดจองตั๋วเพราะว่าแอร์เอเชียเนี่ยเขามีบินตรงทุกวันไปเที่ยวยาจางมาแล้วนะคะ
เพราะ ใคร
คอมเมนต์มาหน่อยเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง